สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้นสี่เส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ แบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งแปดเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา อย่างนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา คือช่องนี้นะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะ ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะอ้อมมาในลักษณะนี้นะมาด้านหน้าของเส้นถัดมาฝั่งด้านขวามือนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วเราก็จะมาเสียบตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดมานี่นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยนะจับริบบิ้นเส้นถัดมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแล้วก็ข้ามมาตรงเส้นนี้เลยนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งเสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดมาอีกเส้นหนึ่งนะ แบบนี้นี่นะต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับกลีบไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพูนทวี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ